สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ลิเวอร์พูลเปิดตัวแบ็กซ้ายคนใหม่มิลอส เคอร์เคซอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ค่าตัว 40 ล้านปอนด์ย้ายจากบอร์นมัธนะครับเซ็นสัญญา 5 ปี เท่ากับหงแดงทุ่มเงินซื้อนักเตะใหม่รวมกันเกิน 200 ล้านปอนด์เข้าไปแล้วนะครับ เคอร์เคซวัย 21 เป็นตัวใหม่คนที่ 4 ในซัมเมอร์นี้ต่อจากเจเรมี่ ฟริมปง ฟลอเรียน เวียส และประตูสำรองอาร์มิน เปชชี่นะครับถ้ารวมจอร์จี้ มามาดัชวิลลี่ที่ซื้อล่วงหน้าก็เท่ากับจะมีตัวใหม่เข้ามาถึง 5 คนและน่าจะไม่หยุดแค่นี้ เคอร์เคสบอกว่าเขาเป็นแฟนหงมาตั้งแต่อายุ 13 เคยดูคลิปตำนานแบ็กซ้ายของทีมอย่างยอนอาร์เน่ รีเซ่รวมทั้งแอนดี้โรเบอร์สันจนจำขึ้นใจนะครับการมาเล่นให้ลิเวอร์พูลคือฝันที่เป็นจริง คนที่มีส่วนสำคัญก็คือริชาร์ดฮิลส์ผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรรวมทั้งอาร์เนอร์สล็อตคุยกับเขาเรื่องแท็กติกเรื่องแผนการเล่นเรื่องบทบาทของเขาในทีมรวมทั้งจุดที่เขาสามารถพัฒนาต่อได้ เขาบอกว่าตั้งแต่ได้คุยกับสล็อตเนี่ยเคอร์เคสก็ไม่อยากไปเล่นให้ทีมไหนอีกนอกจากลิเวอร์พูลนะครับ
เอาพูดถึงลิเวอร์พูลคุณเอกราช ตอนนี้ได้มาแบ็กซ้ายแบ็กขวา
ใช่
ถูกไหม แล้วก็กองกลางจอมทัพ
ใช่
เวียดใช่ไหม
ใช่
กองหลังต้องการอีกคนหนึ่งเพราะขายคอนซ่าไป
ก็จะเอามาร์เกย์จากคริสตัลพาเลซอยู่
แล้วศูนย์หน้าก็ต้องการ
ศูนย์หน้าในคิดหนักหน่อย <laughs> ค่าตัวมันแพงนะครับ
นั่นน่ะสินี่จะใช้เงินเท่าไหร่เนี่ย
ก็ อาจจะประมาณสัก ร่วม 300 ล้านปอนด์ผมว่าแต่จะขายหลายคนออกไปไงใช่ไหม
โอ้โห แล้วนี่เหมือน โครงสร้างหลักเนี่ยเปลี่ยนครึ่งทีมเลยนะ
แท็กติกอาจจะเปลี่ยนด้วยนะครับมันต้องมีของใหม่พวกคุณเห็นแมนซิตี้เล่นใช่ไหมล่ะใช่ไหมซิตี้ขนาดนี้ลิเวอร์พูลก็ต้องมีอะไรใหม่ๆนะ
ใช่